มันจะเนี่ยบาคือดอกคือล้อเนาะมันจะเลอลุดดูดูไว้ดอนนี่เตกนาเลมือชาตินี้ไงนี่แค่เลนี่ติชิลุยจะแต่ติชิลุยจะนี่ อาแกตาเนบาเลปมาบูตาเนาะวันยอละบูเบาเลมาบูมาบาดา แค่ตากเนบาเวดา ลาลุดดูดูนี่ติชิลุยจะ อืม ตาติชิลุยจะเนี่ยตะโคมีนี่เตอมีนี่ นมาบูดาเรนเนคือเท่าแกปรากญอ ปากญอตะแค่เนี่ยไม่ใช่ปากญอ เวลาเลิกก็จือกันรู้ว่าปากญอเลิกปากมนุษย์เนี่ย เลิกความเป็นมนุษย์นไม่มาบูมาบาเนี่ยนไม่คือท่อเนาะนไม่คือท่อคอยอ เน้นตาบูตาบาไม่โอนเนาะ นั่นคือดอกแกปากญอดิ เนี่ยมันคือดอกแกปากญอ ปากนึงคือดอกแกปากญอเนี่ยนบูนบาโอเลียวอ่าโอเดบูโอเดบา พอบูบาไม่ตัวเนี่ยจะคือดอกแกปากญอ อันนี้ตา อาบูตาบา อาเมเลปคือดอกแกปากุปากญอ คีมีตมีเนี่ย ตาบูตาบาเนี่ย อาเมเลเปโลเปซอเปจือเปขอเปเบเปกือเลทอเปทอกูกูเลเล เนาะปญอเล อาพิญญา อาเบียกือ เมสานาเด โลซอดอกาญเนี่ยเนาะ แต่แต่โคสาตุลเลขอเดเนาะคนเนจอคีตุเลโคสุจอคีนี่เลเลเปเปกูกูเลเลนี่ อันนี้ปัญญาลาบูบาวเลียวมาบูดา ก็มียปร่างกาย อ่าเลดเปเราแค่เล เซชิคิมินี่และโลโดโดเนี่ย เนี่ย อันนี้ว่าปัญญาลาบูบาว ปัญญาลาตาได้บูได้เบาเนี่ยคือต่ออาตาตะกุดเลว่าโอดาคือต่อเบเบโอดาตะกุดเลว่าลีเนี่ยอาตากัวเลวิเดอาตาเต เลทอเปทอเลตาหูตาเกตาเลตาเก อันนี้เขามยอตาได้บูได้บาดเวเนี่ยตาบูตาบาโตอ่ะ เสมีตมีเนี่ยตาบูตาบาเนี่ยเมเล เป เปเรดอ เปเรเนี่ยตะตะไคเนี่ยเขามยอเล อาตือโอเดตา ปกอเตอร์อัตเลระเปทอดิซอ แม่สักเกนาเดเกเบเกกูเกเนี่ยก็มันยอปญอละอามาบูมาบาดา เนี่ยมาบูมาบาดาดามีมีจ่าจ่าดาเมปกออันนี้ส่งเนี่ยไม่มีแต่ละจะแต่เนี่ยปกอละอันนี้ส่งแล้วบันนี่บะเนี่ย ดิซอปมาเกิดแค่เกิดชอตาบูลอตาบาลอเนี่ยคือตอนเกแม่สักเกนาเดเกตมาซิมาชาตาบะคือตอนนี้วี อ่า นี่ทอลาทอนี่อย่างนี้นะ อันนี้ว่าวันยอละมาบูมาบาดา จะมี มีที่จ่าที่จ่าเนี่ยเมื่อเล อ่าคือดอกแกปลาเลือกเกเนื้อปัญญาคือดอกนี่มาซะนี่ มันนอเกเล่ๆเนาะบาแกไม่สาเกนันเดเกบากาตเกเนาะอาเกดอกขี้จ่าดอกอาเกนี่อีคันเนี่ยรูปงามเขามันยอตบาคาเล อเมเกเล คนยอเกเลตะเบโคเนาะ เมสาเกนันเดเก เนาะเต ปก็ทักโคตวิ เนี่ยทักโคตวิบา ก็ดออาบี เรกุเรบิกัวกุกัวจะนี่เนาะ อันนี้วันนี้โอดาเรตเรบากาตเรดบากาสบส่วนเรเละนะบากาตปอเรบา อันนี้เขามีโอดาเวลาตาบูตาบาตาวิตาเชอก็เนี่ย เลยมีตมีเนี่ยตาบูเนี่ยเมเลปะคือทอตาลอตาเกลละเร ตาลอตาเกลละเรละโดละทอ เลปลาเลอตาโอตาเซตาเซตาบะ อันนี้วันนี้เนี่ยคือทอบานนอโตโนตาเซตาบะคือทอเลตา อ่า โดตาทอ นะตาเลตาตาเปทอบานนอคือทอเลตาหน้าตาเกลียนี่โอดาเวตาวิตาเชคมยตาบูตาบะดาเว อันนี้อาตมาบูมาบาตาบะความาเดบาตาราเนี่ยโตโนเวตาโกตาเค อันนี้ตาบูตาบานาเมเลปะคือทอ เออตาลอตาเกลละเกละทอละเลทอเปทอ แลจาได้จาในตาบูตาบาเมเลปะคือทอเลตาแกรปตาอุตาเซปตาอุตาเซ นาปัญญาคือดอบานนอตาตอุตาเซตานาตาคลิบานนอดูตาอุตาเซตาเลทอตาเปทออันนี้ตาบูตาบานาเมเลปะคือดอแกปลาเลตาอุตาเซนะแกตาสิทธิแกตา ปลาเล อักโลเจียวอัตาคือตาขอระ เนี่ยอันนี้ตาบูตาบาเชื่อปะ คือจะได้จะในตาบูตาบาเมเลปะคือทอเนปืนนี่ทอลาทอ นาวันยนี่ทอลาทอบานนอปญอนตบานนอลีนี่ทอลาทอบานนอนี่พือลาพือ นะบานนอนี่ทอลาทอเดโอเดตา เตปอชูปอกเลเนี่ยปญอนเลือมาบูมาบาตาระเนาะมาตาเรเนาะเขาจะมาตาละเรนี่ มาบูมาบามาตาเรระเดคือต่อเดนี่ทอลาทอ นุยจ่าได้จ่าเนี่ยตาบูตาบาเมเลเปโอเดตาบีมือตาซาพีตาจูโตตาชาโตบะ ปัญญาและตาจูตาชาโอคมยอเวดาตาวีตาเชเล ตาเดบะมาเดบะดาเลญาเลญาโจปเมมาบูมาบาดามาตาเรรานี่ปะคือทอเนาะปะจูปะตาจูโตตาชาโตบะเนาะปัญญานัวบดนอมาซาดินิดาจิคือทอนี่บดนอเดตาจูตาชาโปวะบดนอตาจูตาชาวระบดนอบะมีบาจาจาเป เรลอ เปสิกว่าเปมาบลาเดบลา ญอกกินี่ไม่บาเนี่ยเทบาเนี่ยตอ บามีมีบาจาจาเด มาดิเลจาเลเดบลามาดมีมาสุเลกบลาเนี่ยน่าคลื บามีบา <coughs> จาจาเด มาดิเลจาเดบลาโอดเจอันนี้โอดตาวิตาเชตาบูตาบาเนี่ย เดเป คือทอปะตุโน วันนอเด อาตาจุดาชาโตเนาะตเมียนี่เลเลเปเปกุกุเลเลพอญาตาบุอาตาบาระนะ ขอจะได้จะในตาบูตาบาตาบูตาบานะเมเลเป คือดอกแกปลาละชานะปลาละตาชาคนดูเรโคเปลเรเนี่ย เลปนภาษาลี บานนอปะภาษาบานนอดินี่เนี่ย บานนอเนี่ย อาตาคือตาชาตาตนนี่เนี่ยเรเนาะแต่แต่เลภาษาลี นะโอเดสุเกเรสุวะเร ภาษาบานนอเด โตดาตป้อนนี่บ่ตะคือตะชาบ่งองงีงองะนะ อันนี้ตาวิตาเชื่อตมาบุมาบาดาบ่ คุยจาได้จานี่ตาบูตาบาเมเลเปแกปลาละเร ปเมมาบูดาราเนี่ยปแกปลาเรล่ะปุ่นนาก็ปญอแล้วมาบูมาบาดานี่อันละแกปลาละเร ปญอแล้วมาได้บูได้บาดาเนี่ยอันละตปอเรปญอได้เรคมยอนมาได้บาดาเด้เนาะ แต่คันนี้สเกลาซารุมอลาซาดะเวดินี่ ปตามาบูเดตาเรนี่เดสเกลาซา ตาเอเดตา เดบาเด สหาสเกลาซาดินี่ อามิดิชีนี่ ตาบูตาบานะเมเลเปโอเดตามือนะมีความสุข นมาบูวาตาตะคานมาเดบาตะคานั่นตามือเลยกันหรอ นมาบูตาเนี่ยนสุมือสามมือเนนะสุมือสามมือ ตามือโอเดนะนมาเดบาตาเนี่ยตานอสุนาเศร้าเดนะตาหน้าโอเดนะตามือตะเปวะโกตาโกตากโกเดนะ อันนี้มาซาดิตาบูตาบานะเมเลเนโอเดตามือเนี่ยความสุข อามิริชีเนี่ยตาบูตาบาอเมเลโน เนบาตา นะนั่นเนบาตาอาเรียกว่าต้นโนตาเรียกว่าต้นโนตามือตาเปต้นโนตา อ่ามือสุมือสะ มันไม่แต่ละจะแต่เนี่ย ฟันเนบาได้โชคได้ลาภ นะ นั่นเนบาตาเลือกเกเนี่ยคมยันเนบาตาเลือกเกต้นโนบาตาเก ต้นโนบาตาเลือทอเปทอนะตาเซตาบะ อันนี้ในโชนลาบโอเลตาบุตาบะปัญญาบาดนอนนะโชโตลาบโตโอตเซตบะตแกตก็ตเซตเลตาเปทอคมยออาตาเดบะโอดะเวดินี่เนาะ แต่ชิคีมีเนี่ย ตาบูตาบาเนี่ยเมเล ปนิบา ตาเลอเลดอเปทอปนิบาป มีภาษาเลเก โอเดปลากะคือเนี่ยยุยอผ้าแกเนาะยุยอผ้าแกปลา ผ้าแกปลา นะจูปลาหน้าปลาเนี่ย ปัญญาเนี่ยบันนอดินี่ อ่าคือต่อเด้อนี่บาตา พี่ตามาเลเกเนาะมีปูสาตือ เนาะโอเดปะเออปะกุยโอเดปะยุยอปะผ้าแก้ว โอเดปะบูทอปะบาทอ ปัญญาบาดอนเนี่ยปะเตยุยอปะแก้โยโตตำเนโตมีโตสาโต เนาะปะเต ผ้าแก้วปะเต บูทอบาทอนอดุมีนอตจ่าอันนี้โอเดตาบูตาบาดละมาผ้าเวดะเนาะตมีตมีจ่าจ่าเล อ่าแกคือทอดีปะกญอโจโจดิข้าข้าดิ อันชิเซอร์มีนี่ตาบูตาบาอเมเลปะคือทอตาลอตาแกลละเก เนี่ยนะ บาบาบะคือทอแกเล อาเตวะบุเตวดาตาสูตาโพตามุโคโพ นะปะก็เลสวนสวรรค์นะ เลสวรรค์นี่ คือดอ โอเล เออสวรรค์ เขาเนี่ยคือดอตาลอตาแกลละเกเนี่ยเนาะ เนี่ยตาบูตาบามือเลบะคือแฮคือทอแกปลาละ อ่า ตาเลดอเปทอโอเค ตชิลุยมีเนาะนี่เตนาตชิลุยมีตชิลุยมีเนี่ยตาบูตาบาเมเลเป ต้นโนบะเกลเล อัคลีเกลเลเกเกลเลบะ ปะเมเตเล ตาโซตาโซเลพระพุทธเจ้าเตลเตละพระนิพพานนิพพานเนี่ยก็มันจะตาเลคลีนเมมาบุตาราสปะเตเลทอเปทอบากลอบากเลบะตา อาราลอปะลอสุปะเตนี่เนาะนะ นปะพฤกปฏิบัติธรรมสุปะเตนี่นึกโตโนบะ ตาเลนิพพานไม่ไม่นิพพานคันนี่ก็มันจะตาคลีตาบะตาลอพี่ ถ้าบะให้คือดอนเนาะ ดอเลยว่ะ แต่ให้คือเท่านั้นมันเกก็ตื้อทื่อ นะถ้าบะให้คือดอตาแกดานอมีว่ะ เนี่ยไปปานันนาบาบลอตา หุตาแกตา บูตาบาไม่เตราบะแบบเราไม่คือดอกแกปญอเกเดียแบบเราคือดอกแกดตาโพคีตาโพคาคือดอกแกตาบลือละมีเด้อเนาะคือดอกแกตาโพคีตาโพคาคือดอกแกซิมปอเนี่ยคือดอกแกตาซิมปอทักเล่นาดอกเจดอก นะคือดอกแกชุย คือดอกแกทอคือดอกแกหยับโพคือดอกแกโทอันนี้โอ้ดอกแวมีมีได้เลือตาวิตาชูดอกแวมีมีได้จ่าได้จ่า อันนี้คือดอกแกปญอเนี่ยแต่ชื่อก็ต่อแล้วแบบมาตาเกนโอราก็ตุตุเนาะ อันนี้แค่เลแค่เชนี่ ผมมีอะไรตัวนี่คือดอก เปิดเนบะมันนะคือดอกแกปัญญาปนิบานลุประกอบพระนิพพานเวก็ตุตุ แค่เลแค่เชนี่ติชิลุยมีลาลุดุดุเนาะนะตะบูตะบาเนี่ยเมื่อเลเปิดคูเปิดพ่อเปิด โอมือโชเปิโอเดตามือสุมือบลือละมีบลือจาดิคือทอคือลอเดนะส่วนประกอบเลตะบูตะบาเนี่ยเนาะอันนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยปะเมื่อปะมาบุมาบาดาเนี่ยปะ อาบานจะเลาะเนี่ยเขามุญอปนิบาตาเลตาบูตาบาเนี่ยปนิบาตาบลือละมีบลือจากคือทอคือเลปะเมสันทายายเนี่ยตเลเชตเกตก็เลบะเนาะ อันนี้อันนี้บาคาเลตา มาบุ นะบาคาเลตามาบุ อันนี้ตามือตาเปเนาะตามาบุมาบาเตนาวิลี แถมนาดอตืดมีดอเลตาโซตาซอ นะเลตาชื่อต่อ อือคอ ตาตือวญาอี ชิเลกันเนกันนาดอ ตาโซตาซอ ธรรมะ ตา อาได้ตามือเลิตาอุเดเดเดหรอ สุขของ นึกโลโดเจโตตาคือตาโคโตตาลอตาแกลโตทรัพย์สมบัติทรัพย์สินเงินทองไม่โตวะเนี่ยตานักปะตัวนักสุนัสะ ตาเล่นครองเรือนเนี่ยโอเดเดเดหลอดี อันนี้แกตามือมีเลเนโอเด ตาคือตาคอกโลเมเจตา ลอตาแกลมีเดมีลอตาเลตาเปโต อันนี้ตามือเล อ่า โตเดเดเดหลอคีมีเดเมเนี่ยตามือคือถอดเล หนึ่งเมื่อ ตาคือตาขอเมื่อกลัวเมื่อเจหนึ่งเมื่อกลัวเมื่อเจเนี่ย มันตามมือหรือมีอ่ะและเพื่อดันนี่คันนี่บันนี่ครับเพื่อนี่คันนี่บันนี่ครับเพื่อนี่คันนั้นตามมือตา มือสูมือสะ นั่นในสุขของเขาเลย เขาเลยหัด มือเลิกเจียว มือเลิกเมื่อเจ นะ เสือจะได้จาเนี่ยตามมือเลิกก็เดโตก็มาโตอ่ะ เนี่ยดาเต้าโน่เดินเดินเดินหล่อเนี่ยนึกก็เดทอก็มาทอเนี่ย อาเกตาหน้าเขา เนี่ยอามาอาตาไม่ได้หน้าบ่อาวาตาหน้าอาวาไม่ได้หน้าบ่อามาตากันนะ เช่าหมดเนี่ยเอ๊ะบัดก็เด ทอกมาทอบาลอกเกบาคือเกมาดิเลจะลอ ปัญญาบาดนอก็เดทอก็มาทอก็เดก็มาเนี่ยมือลุนตา มือเนี่ยจกาลอระลอ ตามือจกาลอระนากาก็เดทก็มาตัวนี้ อามืออามือทอดกล่ะเนาะ นะวันนี้ตอนนั้นตัวก็เด็กก็มาทอคือทอคือลอก็เด็กก็มาเนี่ยคือดอกเยอะเลยเนี่ยล่ะคือดอกเลือปตาบามีบาจา อาจจะ ปตาดบาเนาะเขาว่า บามีบาจาเตเรเปเปเตเรมามา มาวิแกทอก็เด็กก็มา อันนั้นก็เด็กก็มาโอ้เดตลอเนาะทุกคน มือเลือก็จ่าจ่ากี่ มาปัญญาเล อ่า พอก็เมาปลามันมือปจ่ากี่ปจ่ากี่ ตบูเจบ่เนาะอาเลจ่าตบูอ่ะเดปญาเดเดนะกาก็เด็กก็เมาเดเดสีญาลาซะเดเวนบาเลลอเกเดลอเกเนาะมันเนาะ อาเตลอเกก็เด็กก็มาก็อูเคทอ อันนี้บาคาเลตาก็เด็กก็มาเนี่ยเกตามือว่ะตะคาเนาะ อาลุยจ่าได้จ่าเนี่ย ตามือเลเนพี่เนมาตานะมามือมาเวเลอาเตโอเดตา โกตาโกบะ นะการประกอบการงานเลปราศจากโทษนะปราศจากโทษ คอมยอเลอะโทษโตบะตามามือมาแวดิซอเนี่ยมาฉีมาคือมาตลอดตาแกลมาเละมากาตาเล อะโตเดตาโกตาโกบะเนาะบาลอบาแกลตเมมาเช่าตามูตาแจเนาะอกูตาอบลาตาติ ปะก็เนี่ยแหละ อ่าตึมลาตา ก็เลตาอันนี้ไม่ว่าอันนี้มาดินี่นี่นตามือตัววะนุตาต้นโนเดตาหน้าตากลีนตากูตาโก อันนี้แค่เลิกแค่เชนี่ อาเกตามือเลปโอเดเดเดลอ นไม่โอเดเดเดลอนมือเล่นตามือเนี่ยทับะ อ่า อามาตาเล อากัวก็วะเนาะประกอบอาชีพด้วยสุจริตเนาะถ้ามาถ้าบ่ามาถอนก็เด็กก็มาระเลยบ่ะเนาะอ่าเมื่อโกรธเมื่อเจเนบะโกรธเนบะเจเดเมื่อเพดาเลือเลือผู้ เลือ อมบะทับะ เนี่ยกูกูเลเลนี่อันนี้ตามมือตาคือลีเนาะเนแล้วเนี่ยคือดอก แกปะก็ญอโอเดเดเดลอ อันนี้ตา ชโมกยะเตกนาเลมือ กอคอตาตะกญใหญ่มือชาตินี้ใหญ่โอเวดาเทตตาดิเนเนาะ อันนี้เดตา กอคอ มือคอตะกญใหญ่ บาคาเลตาชโมกยะเนาะตาชโมกยะ อ่าเลปากูปาญอกอ นะธรรมะยามเช้า เลปาญอกอนี่ชั่วโมง โอเวดาเทตาตาดีอีมาเมเตราเด โตเดเนโตเดเลวะเนาะนะก็น่าดอเลตาโซตาซอเกลือกะเลเวดาตอตือตอตือกอคอ ตาเลดอเปทอตาเซตาบาตือเล อ่าปะโดกนาตาก็ลากาเลเฮโต